สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคลิปที่สองนะครับ หัวข้อเรื่องวันนี้คือจะมาแนะนำโปรแกรม โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะครับ ก็เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็เราจะสามารถกดตรงค้นหาหลักสูตร เสร็จแล้วให้เลือกอายุของเรา อย่างผมก็เลือกอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนะครับ เสร็จแล้วกด Export เลยนะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็จะให้เราเลือกว่าเราอยู่ชั้นไหนเพื่อเรียนตามระดับชั้นตัวเองนะครับ อย่างผมกดประถมศึกษาปีที่สองถึงที่ห้านะครับ ก็เกมที่ผมเลือกก็เป็นเกมนกฮูกแล้วครับ นี่ก็จะเป็นโค้ดบล็อกต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกใช้ได้เลยนะครับว่าเราจะทำยังไง เราจะใช้ในอะไรเพื่อผ่านด่านตรงนี้ครับ อย่างเช่น นี่ครับ เราจะใช้อย่างแรกก็คือ loop นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เดิน หนึ่งก้าว เมื่อ loop และเดิน หนึ่งก้าวก็คือจะ loop และเดินไปเรื่อยๆ จนชนกำแพงครับ อ่า นี่พอ loop แล้วเดินชนกำแพงแล้วนะครับ เห็นไหมว่ามันไปไม่ได้ เราก็ต้องหาอีกหนึ่งอย่างก็คือ จัมป์นะครับ ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับอืมอ่า นี่ฮะ เจอแล้วครับ นี่ก็คือจัมป์นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ลองกดไปอีกรอบนะครับ นี่ฮะ มันจะขึ้นว่า good job คือเราผ่านแล้วนะครับ เราสามารถกด next เพื่อไปด่านต่อไปได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นการแนะนำโปรแกรมเบื้องต้นนะครับ ขอบคุณครับ